สวัสดีครับผมชื่อแชมป์ครับ สวัสดีครับผมชื่อโบกี้ครับ สวัสดีครับผมชื่อฟิวครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออายค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพิมพ์ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อเอม ชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พาเพื่อนๆไปทำกระเป๋าผ้า ด้วยเปลือกมังคุด ไปชมกันเลยครับ
เรามาทดลองทำกันเลยค่ะ 1. ต้มเปลือกมังคุดค่ะ
2. ใช้ยางมัดกระเป๋าผ้า เพื่อทำให้เป็นลวดลายค่ะ
3. มาต้มเปลือกมังคุดกันเลยค่ะ
จากนั้นเรานำกระเป๋าผ้า ไปต้มในน้ำสีเปลือกมังคุดค่ะ
เมื่อต้มครบเวลา 40 นาทีแล้ว เราก็แกะยางที่มัดไว้เลยค่ะ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ สวยไหมคะ
เหตุผลที่เราใช้เปลือกมังคุด
นั่นก็คือในท้องถิ่นเรามีเปลือกมังคุดเยอะมากเลยค่ะ
ให้พวกเรามาใช้ถุงผ้า ลดใช้ถุงพลาสติก นี่คือถุงผ้าที่พวกเราใช้เปลือกมังคุดย้อมสี
ที่เราใช้กระเป๋าผ้า เพราะว่าจะได้ช่วยลดโลกร้อนค่ะ สิ่งที่เราจะปรับปรุงในครั้งต่อไปนะคะ เราจะเอายางที่เปลือกมังคุดออกค่ะและล้างมังคุดให้สะอาดหั่นเปลือกมังคุดเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อไปเราจะตวงน้ำและชั่งเปลือกมังคุดค่ะ แล้วพบกันในพีหน้านะคะ
แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
5 4 3 2
นี่คือเปลือกมัง
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ